เหมือนเขาจะต้องการความช่วยเหลือ ต้องการความช่วยเหลือชัวร์สวยงามครับ โอ้ สวยงามเพื่อนได้ปะวะ แม่งเอ้ยได้เหอะสวยงามอย่าร้องตอนนี้นะอย่าร้องตอนนี้ก็บอกอยู่ว่าอย่าร้องตอนนี้ สวยเพื่อนตำเพื่อนมาเพื่อนมาสวยสวยจัดสวยจัด ปังโอ้โห แม่งเอ้ยสวยงามเพื่อนสวยงามครับไหวอะโอ้โห โป้งเรียบร้อยอย่าไปกินการตอนนี้ขอร้องเลยขอร้องเลยนี้ผมช่วยได้ไอยอสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกมตบตนหรือว่า Dead by Daylight สำหรับ challenge ในวันนี้นะครับเราจะไปเล่นสายออร่าที่มองฆาตกรกันนะครับถ้าเกิดว่าเราวนอะไรแบบนี้นะครับ เราจะไม่มีทางหลงไฟเลยนั่นเองเพราะว่าเราจะเห็นเจ้าออร่า killer เนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับก็จะมีเซตประมาณนี้เลยครับอันแรกนะครับเป็น perk เพื่อนร่วมชาติเป็น perk ของนิโคลัสสำหรับเจ้า perk นี้เมื่อมองไปที่ฆาตกรนะครับผมจะกรีดร้องและมองเห็นออร่าของฆาตกรนะครับนาน 6 วินาทีสำหรับเจ้า perk เนตเมลบอนนะครับเป็น perk ของเทเวอร์เบลมอนนะฮะเมื่อซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟเสร็จแล้วนะครับผมจะมองเห็นออร่าของฆาตกรนาน 3 วินาที ทุกครั้งนะที่ออร่าของฆาตกรปรากฏขึ้น ก็จะเพิ่มระยะเวลานานขึ้นนะครับ 2 วินาที อุปกรณ์ดักฟังเป็น perk ของเอดาวองสำหรับเจ้า perk นี้ครับเมื่อผมซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟถึง 40% แล้วนะครับผมจะสามารถที่จะวางเครื่องดักฟังไว้ที่เครื่องนั้นได้นะครับผมนะครับจะมองเห็นออร่าของฆาตกรที่อยู่ในระยะเครื่องปั่นไฟนั้นนะครับที่ผมติดตั้งไว้ 14 เมตรนะฮะ สำหรับอุปกรณ์ดักฟังนะครับจะมีผลนาน 120 วินาทีหรือว่าฆาตกรไปกระทืบเครื่องนะครับผมนักแก้ปัญหาเป็น perk ของเกเบรียลโซมาสำหรับเจ้า perk นี้ครับผมจะมองเห็นออร่าของฆาตกรนาน 6 วินาทีหลังจากที่ผมล้มแท่นไม้นะฮะและหลังจากที่ผมถูกไล่ล่าแล้วนะครับเอฟเฟกต์นี้จะมีผลนาน 10 วินาทีก่อนจะหยุดทำงานไปสำหรับคลิปนี้นะครับจะสนุกและมันฮาแค่ไหนนะฮะไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Let's go สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีเสื้ออันนี้นะครับก็อย่าลืมไปรับโค้ดกันด้วยล่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ประมาณนี้เลยฮะค่อนข้างเซียนก็บ้าแล้ว แต่อันนี้ผมไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ Trapper แน่เลย เสียงแบบนี้ ชัดเจน Trapper ชัวร์ 100% เฮ้ย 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 เป็นเรื่องแล้วไงเพื่อน เป็นเรื่องแล้ว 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 ดอดบายเพื่อนดอดบายดอดบาย โอ้ ตัวช่วยมีได้แค่คนเดียวนั้นคือผม ถึงจะใกล้ตุยแล้วแต่ผมเอง คุณจะไม่เหมาะกับการเป็นมือฉมังเวทว่ะ นี่ไง กู้ภัยผู้ประสบภัยแล้วล่าสุด ตะบัด นี่มันต้องอย่างงี้น้อง โอ้โหเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราวฮึบตัวจริงศอกหลอกไอ้น้องหลอก ตัวจริงหลอกหลอกหลอกน้องหลอกน้อง ตัวจริง น้องใจเย็น ไม้อยู่ไหนโอเคผมเจอไม้แล้ว หลอกหลอกก็บ้าแล้วโดดจริงไอ้น้อง โอ้โหข้ามเร็วแบบนี้ชัดเลย ชัดเลย ชัดเลย ไม่มีคนรอช่วยผมได้ยินเสียงเจ็บ พ่อหนุ่มนักช่วยเรา พ่อหนุ่มนักช่วยเรามารอช่วยผมอีกแล้ว มาบก็ให้ว้าวุ่นใจ อย่างงี้ว้าวุ่นใจไม่มีไม้ต่อด้วยไง ไม้อยู่ไกลมากฮะแต่ก็ได้อยู่ถึงไม้อยู่ครับ ไม่ต้องซีเรียสถึงไม้อยู่แล้ว ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีอะไรผิดพลาดไม่มีอะไรผิดพลาดนี่ไงนี่ไงพ่อหนุ่ม ตาบอดสวยงามไปแล้วเด้อเจอกันมากเลยครับบอลหนึ่งเรียกว่าสอง มาเลยหนุ่ม โอเค ไม่ได้แล้ว นั่นนะมันจะหลอกผมให้ไปไหมผมไม่ติดเบ็ดหรอกนะ ผมเป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะฉลาดนะ ได้ยินข่าวหรือเปล่ากินปลาแล้วมีไอคิว เรียบร้อยพนม เฮ้ยโอ้โหแม่งมา แม่งมา แม่งมา เครื่องมันใกล้เสร็จแล้วอ่ะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มรีบล้มได้ไง เดี๋ยวเรื่องเป็นราวปึ๊บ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 โอ้โหแม่งเลื่อยชนไม้มาเลยอ่ะขอหน่อยได้มุ้ยเฮ้ยเดอะไบ เดอะไบอิดเลียว เมื่อไรซะด้วย เมื่อไรใครไม่รู้ครับ ใครนินทาครับ บอกมาเลย มาเลยหนุ่ม พี่ค่อนข้างที่จะเซียนนะโอ้โหแม่งไปทืบเครื่องก่อนเลย เครื่องมันแรงครับเขาก็เลยทืบเครื่องก่อนไม่เป็นไร ออร่ายังมีอยู่ ไม่นะ ไม่นะโอ้โห เป็นเรื่องแล้วไง ฮึบ ปั๊บ เห็นออร่านะเห็นออร่านะ ไม่หลงนะไม่หลงนะไม่หลงนะ เห็นออร่าแล้วผมเห็นออร่าตลอดเวลา ไม่เขามาหลง แต่ผมไม่มีออร่าแล้วผมมีโอกาสหลงเพราะนั้นผมจะไม่เล่นตรงที่เสี่ยง โอ้เขายังวนอยู่ที่เดิมครับสำหรับเจ้า killer นะฮะ จังหวะนี้ killer จะทำไงฮะในเมื่อเขาเห็นผม มาบเขาโอ้โห โอ้โห เสียดายจัด เฮ้ย โอ้โหมันมีสัญชาตญาณเอเลี่ยนฮะ แล้วผมงกไง พุ่ง killer ไหนไม่รู้แต่ผมช่วยแล้ว โอ้โหแม่งกลับมา ผมนี่ตีโค้งเลยตีโค้งเข้าไม้เลย สวยงามเพื่อน นี่แหละที่ต้องการ โดนไหม ไม่โดนครับสวยอยู่ เครื่องติดแล้วเห็นออร่าเฮ้ยไม่เห็นผม มันไม่เห็นออร่าแต่มันเห็นผม ฮึบ ไรเพื่อน หลายใจมากคนนี้ ฮึบปั๊บโอ้โห ไม่โค้งเลยอ่ะไม่โค้งอ่ะมันจะย่อเทคได้ไหมถ้าไม่โค้งอ่ะฮึบปั๊บ ฮึบ โอ้โห มันเล่นเมาเท่าไหร่วะน่ะผมอยากรู้จริง เมาเขาน่าจะแบบ ฟับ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  มาบก็ให้ไงโอ้โหแล้วมัน ยังก่อนพ่อหนุ่ม ผมขี่ม้าหนีนะ หนีกลับๆเลยนะ เป็นเรื่องแล้วไง ต้องหลบให้ได้ ฮึบ ฮึบปั๊บโอ้โหไม่ต้องโยกไม่ต้องอะไรเลยฮะโยกนิดหน่อยหลงคนนี้ มาต้องให้ไง เป็นเรื่องแล้วไง หาทางไปไม่ได้แล้วช็อตนี้ โหต้องกระโดดหน้าต่างมามีโอกาสรอดอยู่ พุ่งไหม พุ่งหน่อยไหมสวยครับ ถ้าพุ่งกับผมรอดแต่ถ้าไม่พุ่งกับผมไม่รอด เฮ้ยไม่นะ ไม่นะฮึบ โอ้โหเมื่อกี้ผมก็วิ่งจะวิ่งมาทางนี้อยู่แล้วผมก็รอดแล้วนะผ่านเมื่อกี้โอ้โหจิ้มขวดไปบอกคนนั้นสิคนนู้นน่ะคนนู้นน่ะปล่อยคนนู้นไม่ได้นะ มาบก็ให้ฮะ ต้องหันหน้ามาฝั่งนี้แน่ๆหิวก่อนไหม เดี๋ยวหันหน้ามาฝั่งนี้แน่นอนครับ จังหวะนี้แหละ โอ้โหไม่ได้ว่ะเพื่อน หิวอยู่ตรงนี้ครับ จ้าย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 คิดว่าจะเจ็บซะแล้ว <laughs> คิดว่าวันนี้ ตอนนี้ผมขำได้เนี่ย เอานะ สวยงามเพื่อนดึงได้ดึงฟรีดึงดีดึงไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเบียดให้ผมเบียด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 เบียดเบียดไม่ได้เพื่อน มันเดินนำเพื่อน บอกให้กัน บอกให้กันคานออกไปคานออกไปคานออกไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรคานออกไปสวยเพื่อนสวย ตาบอด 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 นั่นแหละเพื่อนสวยงามก็ปั๊บ เฮ้ยด่านนี้ได้อยู่นะ ผมก็งั้นเซียนโอ้โห ตัวตลกแล้วผมจะวนยังไงก่อน หาไม่เจอหรอก มาแล้ววะ มาแล้ว ตัวจริง ไม่จริงนาง แต่จริงจริง หลอก หลอกผมเหมือนกันครับ มาบเก้าให้ฮะ โอเคเพื่อนปั่นตรงนู้น รู้มือรู้มือ ครับ ยังก่อนพนมเมื่อปั๊บเมื่อปั๊บ เมื่อปั๊บ เมื่อปั๊บ ยังก่อนพนม โดนหลอกกันนะ โอ้โหเซียนซะด้วยไง มาบเก้าให้ฮะเขาที่ขมับ สบอต สวยงาม มีไม้ไหมแถวนี้ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าครับพ่อหนุ่ม เหมือนเขาจะต้องการความช่วยเหลือ ต้องการความช่วยเหลือชัวร์ นอนไม้ สวยงามเพื่อน สวยงามครับ โอ้ แม่งเพื่อนหิวผมหน่อยครับ เพื่อนหายไปไหนกันหมดคุณเอลเลลิบลี่ผมอยู่ด้านหลังครับ โกรธโกรธ ฉายหน่อยเถอะ ก็ปัญหาคือการตีหนึ่งที เอาล่ะในที่สุดด่านเกมผมก็ออกครับ สุดยอด ตัวโดนครับตัวโดน จะมาหรือเปล่าเพื่อน killer เฮ้ยไม่นะ killer มา เพื่อนโดน ตีของตกด้วยนี่ใช่ปะ หรือเพื่อนวางแผนที่ไว้ ขอเพื่อนวางแผนที่ไว้ครับ เพื่อนเล่นข้างบนหรือข้างล่าง เหมือนจะข้างบน หรือเปล่า ใช่ ใช่แน่นอน ไปนะ สวยงามเพื่อนได้ปะวะ แม่งเอ้ยได้เหอะสวยงามอย่าร้องตอนนี้นะอย่าร้องตอนนี้ก็บอกอยู่ว่าอย่าร้องตอนนี้ผมติด slow motion ทุกคน ผมติด slow motion 8 วิปึ๊บ มาบก็ให้ ผมติด slow 8 วิ 8 วิ 8 วิไม่ใช่8 วิฮะ 8% แค่พูดผิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่นะ ไม่นะ โอ้อยากได้ออร่าจังโอ้โห โดนง้างไกล2รอบติด อุ้ยโอ้โหแย่แล้ว แย่เหนียวแย่เหนียวแย่เหนียว มาบก็ให้ อ๋อ อ๋อ ข้างล่างน่าจะมีที่เล่นเยอะอยู่ครับข้างบนเพื่อนน่าเล่นไปแล้ว ทันอยู่ ทันอยู่แนว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมันมาเพื่อนเดี๋ยวผมบอกให้ วัดเชิงยาวๆ24 ชั่วโมง ไม่เอาดีกว่า มีทื่อไม้ไวโอ้โหเราแม่งดักทางเดิมเป็นเรื่องแล้วไงมีตายากนะ มีตายาก เฮ้ย หันมาโห ไม่ได้ดิ มาบอส เล่นดีเผลอ ผมเล่นดีเผลอ ตัวผมวนพังนะตรงเนี้ย แล้วผมวนพัง แล้วผมวนพังนะ วนแบบไม่มีไม้ด้วยเพราะว่าผมไม่เสียรอบไง โอ้โหไม่ได้แล้วแม่งวิ่งไว มับ โดดจริง โดดจริง โดดจริงเว้ย โดดจริงรอบ โดดจริง <laughs> เชิงไม่ได้เลยวะ สวยเพื่อนตำแล้วผมเฮ้ยโหร้องอีกแล้วผมจะซ้ำอ่ะมันร้องอีกแล้วอ่ะ แม่งเอ๋ย ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บเฮ้ยยังก่อนพ่อหนุ่ม ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บไม่นะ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 นอนไม้เพื่อนนอนไม้นอนไม้นอนไม้เพื่อนนอนไม้ เฮ้ยโอ้โหเพื่อน ไม่นะ มันตามผมมาดิ ปะบอส มีไม้ไหม ฮึบ ตัวจริงไม่จริงดังนะรอบเนี้ย รอไม่จริงไม่จริงนังไม่จริงนัง มีไม้อยู่ครับโอ้โหไม่มีไม้ไม่แง่จัดคือปั๊บหลอกได้ยาก ยังก่อนนะพ่อหนุ่ม โอ้โห โดนจนได้เพื่อนมาเพื่อนมาสวยสวยจัดสวยจัด ปังโอ้โห สวยงามเพื่อนเออ เอออย่างนั้นแหละเพื่อนเออ เออเออ เออชักปังไหมชักปังไหมเออโดนอีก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 เรียบร้อย ตาบอดมองไม่เห็น อยู่ไหนวะ killer อยู่ข้างในบ้านใหญ่บ้านใหญ่กับบ้านนะบ้านเล็ก ทางนี้ฮะ แล้วผมเห็นออร่าไง เห็นออร่าแบบไม่หลงไฟ โนหลงไฟ เฮ้ยปั๊บ ยังก่อนพ่อหนุ่มเฮ้ยปั๊บ ยังก่อนพ่อหนุ่ม โดดจริง ยังก่อนปุ๊บปั๊บ สวยงามเพื่อนมารอใช่ไหมเดี๋ยวผมแกล้งล้มให้เดี๋ยวผมแกล้งล้มเดี๋ยวผมแกล้งล้ม เดี๋ยวผมแกล้งล้มแกล้งล้ม โหแกล้งล้มไม่ได้ว่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงคิดก่อนคิดก่อน โอ้โหแม่งหยัดเข้ามาเลยแม่งเอ๋ยสวยงามเพื่อนสวยงามครับไหวอะโอ้โห โป้งเรียบร้อยแล้วผมทิ้งไฟฉายให้เลยไง เพื่อนเป็นเรื่องเป็นราว เป็นเรื่องเป็นราวเข้ามาได้เพื่อนเข้ามาได้ เฮ้ยโหมันถึงเวลาที่ผมต้องเฉิดฉายเพื่อนแล้ววะ เออนักขมำไม้แตกว่ะเพื่อนแต่ไม่เป็นไร อย่ามากรีดการ์ดตอนนี้อย่ามากรีดการ์ดตอนนี้ขอร้องเลยขอร้องเลยนี่ผมช่วยได้ ขอร้องเลยอย่ามากรีดการ์ดตอนนี้ก็พอ เห็นปะวะ เหมือนเห็นเหมือนเห็นนอนไม้เพื่อนผมนอนไม้ ไม่นอนไม่นอนมันแล้วไปเลยออกประตูสวยงามเพื่อน อีกคนนึงออกไม่ได้นะ อีกคนนึงออกไม่ได้เพื่อน สตีฟ มีใครไปฮิวเทคสตีฟไม่ได้หรอไม่นะ สตีฟสายช่วยเรา นี่มันสายนอนไม้ด้วยนี่ว่า ช่วยได้ช่วยฟรี ช่วยดีเอาเลย สวยงามเพื่อน โหด่านนี้ ไม่มีแมททึบเลยอ่ะ ต้องหาแมททึบ โอ้โห มาเลยพ่อหนุ่มเดี๋ยวโดนพี่วน โดนพี่วนพัง แล้วโดนพี่วนพัง โอ้โหเป็นเรื่องแล้ว แล้วผมวนพังฮะ ฮันเดอร์คุณบอกอะไรหนุ่มไม่หลง โอ้โหโอ้โห โอ้โห ให้ผมไปโพยให้ผมได้ปั่นไฟเหอะให้ผมได้ปั่นไฟเหอะ ปั๊บ โอ้โหโดนจนได้ ไม่นะ มีการหลอกซะด้วย โอ้โหนอนไม้เพื่อน นอนไม้อิดเลียว โอ้โหมันวิ่งเป็นนี่ว่า ก็เล่นเป็นเหมือนกันนี่ว่า ทันปะวะ โอ้โห ไม่ทัน มันวิ่งไวจัง โอ้โห ไม่เนียนได้ไง ไม่เนียนได้ไง โอ้โห ผมวิ่งช้า ผมวิ่งช้าจัด ผมวิ่งช้าจัด ผมเพิ่งเห็น มันมีโป๊กปิ๊บปั๊บ เอาละครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับสายมองออร่าฆาตกร 4 ออร่าเลยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ